สวัสดีครับ วันนี้ ไม่ได้จับปลา ก็มาออกหามิมขับรถมาเจอ อีกแล้ว ที่เจอนี่ไม่ใช่ว่า <laughs> ขับรถแล้วมาเจอแบบง่ายๆงั้นไม่ใช่นะผมขับมาเรื่อยๆแบบว่า มองตามข้างทางมาก็มาเจอ เลยเอารถมาจอดที่ร่ม ก็ เมื่อวานไปช่วยครูเขยจับปลามา แต่วันนี้ลองออกหาดูเห็นอากาศมันเบาหนาวหน่อยเบาเย็นอย่างนั้นนะครับ เมื่อกี้ตีมาลังนึงโอ้โห ไอ้บางแก้วเพียบเลยหมามุ้ย กัดซะมีอ่ะคัน เลยต้องแวะซื้อแป้งกันทาครับเลยเบาหน่อย ไปเดี๋ยวไปดูมิมกันครับ ก็เลยมาหน่อยครับ แต่เห็นแล้วว่าเป็นมิมครับ นี่ครับมิม ไม่รู้จะมาแต่เมื่อกี้ตีมามันมีน้ำ พอได้ครับ แต่นี่จะน้ำดีหรือเปล่าไม่รู้นี่เลยมาเขากันเลย <laughs> ลองดู ว่าจะ มีน้ำเยอะไหม อะไรเงี้ยครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวผมขอตีก่อนขอตั้งกล้องแป๊บครับ อ่ะไม่มีที่ตั้งกล้องเดี๋ยวให้แฟนถือกล้องก่อน รู้สึกว่าแฟนเอา ควันลนไปมันจะมีน้ำครับน้ำดีด้วย เนาะ ขอตีครับ ใช้กากมะพร้าวนี่ใช้กากมะพร้าวโอ้โหล้างอ่อนด้วยครับ อ๋อไม่อ่อนนะครับเจิมใหม่คือเจิมใหม่ ขยับ อีก ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์มาคุยนะไม่ใช่อย่าคอมเมนต์มาด่า เนาะ โหน้ำดีครับน้ำดีน้ำสวยด้วยเลยสุดยอดเลยครับที่นี่ โอ้ลวดจะไม่ได้มิมกันซะแล้ว ต้นพุทราซะด้วย โอ้น้ำสวยครับ เกาะ ก็ขอฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับโยชิ ชาแนล โยชิ ชาแนลนะครับ ชื่อคล้ายๆของญี่ปุ่นเลยโยชิ ชาแนลเนี่ย อ่าเดี๋ยวจะให้ดูน้ำ นะก่อนเขาให้ดูน้ำหน่อย สั่นหน่อยครับ นี่ น้ำดีครับผม สุดยอด รังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่หัวน้ำดีครับ รู้สึกจะ ถอดริมๆแล้ว แต่ก็คงจะมีตัวอ่อนตรงกลาง อ่ะเดี๋ยวผมขอตีครับ ก่อนตัดก็ต้องเป่าฟันใส่ เพื่อไม่ประมาทว่าท่านโดนตาบวม มีคลิปให้ดูครับ ไม่ประมาทแล้วเข็ด ตาตุ๋ยเลย โอ้หนักตึงเลยครับผม เพราะว่ามันเริ่มจะเบาหนาวแล้วครับนี่มันเริ่มออกหากิน เนี่ยชีวิต หากันไป น้ำสวย ไฟลูกไฟต้องสำคัญ มันใกล้จะเข้าแรงแล้วเดี๋ยวไม่ปงไม่ป่า น้ำทั้งนั้นเลยครับ มีแต่น้ำ ในหลอดรวงนี่น้ำทั้งนั้นเลยที่ยังไม่ปิดตาก็น้ำครับ แต่หลังจะถอดมั่งแล้ว เนาะ อ่ะผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ให้กับผม เนาะ จะได้ทำคลิปต่อไป ในยาวๆ <laughs> สวัสดีครับ